หนึ่งปลาเก๋าหรือว่าหนึ่งบักนาวครับพี่น้องปลาเก๋านึ่งมะนาวคนว่าแม่ว่าสิเป็นผู้เฮ็ดครับพี่น้องคนโอ้ยล่มบ่อยๆพี่น้อง <laughs> อันหนาท่อนท่านพี่น้องเอ้ยเฮียแตกเฮียแตน สวัสดีครับบิดหมอแฟนแฟนผู้ติดตาม เอฟ ซี สู้หม่องสุบอนครับมาเมื่อนี้ครับพี่น้องตอนสีเช้าๆเด้อพี่น้อง ตอนสีเช้าๆครับมากิน หนึ่งปลาเก๋าหรือว่าหนึ่งบักนาวครับพี่น้องปลาเก๋านึ่งมะนาวคนว่าแม่ว่าสิเป็นผู้เฮ็ดครับพี่น้องคนโอ้ยล่มบ่อยๆพี่น้อง <laughs> อันหนาท่อนท่านพี่น้องเอ้ยเฮียแตกเฮียแตน มาเด้อครับแฟนครับสู่หม่องสู่บอนครับพี่น้องมื้อนี้ หาตอนสีเช้าก็ลบสีว่อยๆครับพี่น้องมื้อนี้ ฝนก็สิหมดแล้วล่ะครับ โอ้กองเขาไหม อาจจับจักเล็กจักน้อยเด้อพี่น้องปลาเก๋านึ่งมะนาวก่อนนะแม่มันสินว่า อ่าก็ขอขอบคุณขอบคุณอีกรอบนึงครับพี่น้อง อาหารทะเล อาหารทะเลตลาดน้องแคนครับตลาดน้องแคนร้อยเอ็ดเป็นไหมาเด้อพี่น้องเอ้ยไปยามใดบ่ก็ไหมายามนั้น มาครับมาบัดนี้แฟนครับสมองสุบอนครับมื้อนี้ มากินปลาเก๋านึ่งมะนาวนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยบ่เคยกินจักเทื่อบุ้ยฝดบ่บ่บ่พร้อมนึ่งใส่เห็ดนางรมเด้อพี่น้องนี่เออเห็ดนางฟ้าพี่น้องปลูกเอง เดี๋ยวพี่น้องเนื้อแน่นๆครับ อืม เนื้อนี่เป็นแบบใดเนาะพี่น้องเอ้ยบ่เคยกินจักเทื่อเดะนี่ ลองเบิ่งครับลองเบิ่ง อืม สีส้มๆเผ็ดๆครับ เป็นคือเนื้อคือปลากระพงนั่นล่ะพี่น้อง อืม รสหน้าคือส้มๆหรือว่าคักไปหยังบ่ โอ้ปานบ่ฮ้อนพี่น้องเอ้ยลวกลิ้น มาเด้อครับแฟนคลับสมองสุบอนครับ อืม แซ่บเลยพี่น้องกินร้อนๆ แต่ว่าหน้าแห้งหมดแล้วพี่น้องเอ้ยคือจาน พร้อมเฮ็ดครับ อืม ยินแต่เพิ่นว่าปลาเก๋านึ่งมะนาวพี่น้อง นี่ล่ะน้องก็เคยกิน ซดน้ำนำ เฮ็ดครับยำไปปุดๆอยู่ กินกับข้าวเหนียวแล้วพี่น้อง ยังอิ่มโดน อืมอายหอมๆเลย กำลังเดือดเลยที โอ้เนื้อแน่นครับ มา ลงบายกับฮ้อนพี่น้อง <laughs> อืม โอ้ยวันบ่มีกากมีอยู่ตัว อืม ออกลมพี่น้องเลย ลมแห้งๆ คือว่าพายุสิเข้าบ่ที่แปดที่เก้ากันนะ แต่ว่าหั้นมาบัดนี้ก็โอ้ยปลาลงพี่น้องเอ้ย แต่ว่าก็ทันไปเบิ่งอยู่ ฝนตกเมื่อวาน ตกแน่ครับ ไปแล้วเฮ็ดพี่น้อง อืม เกิดมาก็จะได้กินนี่ล่ะพี่น้อง ปลาเก๋ากันนะ โอ้เดือดครับ ปวดบัวๆพี่น้อง อืม มื้อนี้งดผักเลยพี่น้อง แต่มีเห็ดแทนครับ เห็ดแทน เห็ดแทน น้ำปลาครับพี่น้องน้ำกรุบๆเลย อืมเดือด โอ้ แซ่บครับพี่น้อง ปลาเก๋านึ่งมะนาวเด้อพี่น้องเอ้ยมาเด้อครับแฟนครับสุหม่องสุบ่อนครับ มาเด้อคุณแม่พรครับ สิอยู่มาแล้ว มิดซีดี บ่เห็นโทรมาเล่นนำโดนนะพี่น้อง ครับ นี่คือปลากระพง ตลาดหนองแคนละเอียดเด้อพี่น้อง เจน่าครับจัดมา นุ่มเป็กห่อให้ ลูกไส้ โอ้ฮะ อืม รอมังเด้อครับ <coughs> กินแล้วก็พาทีมงานครับพี่น้องหาคนมันอยู่มันปะนะ มีตู้ว่า อืม มองเขาไปกันน้อง โลกไม่บ่อยว่าเขา หน้าแห้ง หน้าคนก็แหม ตัวเดียวได้พี่น้อง เต็มถาดปลามองกว่ากัน เอาปลาคอมาใส่สิคักเนาะพี่น้องเนาะปลาช่อนลุยสวนหรือว่า ลุยสวนลุยหน้า โอ้ฮ้อนฮ้อน ฮ้อนบ่ฮ้อนนะ อืม ลวกคอแล้วพี่น้อง หวานดีครับเห็ด ฮ้อน <coughs> หวานบ่ฮ้อนพี่น้องเอ้ย <coughs> อืม คำมา งัวกระปูก็ทำบุญนะพี่น้องเอ้ย เรื่องกวกๆงัวมา คือตัวแบรนด์บูอีก ว้า ฮ้อนพี่น้องฮ้อน เป็ดส้มๆ แต่ก็เขาแห้งพี่น้องมันล่ม เนื้อแน่นดีอยู่เด้พี่น้อง ว่ามันสิเป็นเนื้อผุๆคือซั่นแหล้ว เนื้อจานโจคั่ว มันก็สิเคยกิน หอมครับออก เรียกเป็นวาอยู่คล้ายๆกับปลากระพงนะครับ เสียงลมสีงาโกไข่เด้อพี่น้องเอ้ย มันเป็นเสียงหยังเด้อ ปลาตัวเงี้ยพี่น้อง ปลาหนึ่งมันเอเชีย เราเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย ปลาเก๋านึ่งมะนาวครับพี่น้อง ขอท่าครับแซ่บ อันนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อครับอีกรอบหนึงครับพี่น้องที่ติดตามติดชมครับบ่าวปุ้ยจุปักจุปักครับพี่น้องมื้อนี้มื้อนี้ครับพาพี่พาน้องพี่บรรยากาศครับพี่น้อง กิน <coughs> ฮดๆ <coughs> สดๆร้อนๆครับพี่น้อง <coughs> โอ้แหล่ลงคอพี่น้องเอ้ย <laughs> สดๆร้อนๆครับพี่น้อง คือว่าแซ่บครับคือว่าสุดยอดเลยเฮาก็สิเคยกินนี่แหละพี่น้องเอ้ย <coughs> ปลากระพงนึ่งมะนาวครับสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องโชคดีมีความสุขเด้อพี่น้องอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับพี่น้องเราร่ำรวยสุขุสุขคนครับ ผู้ใดเบิ่งบ่าวปุ้ยจุผักก็ขอถึกตะวันลอตเตอรี่ครับที่หนึ่งที่สองที่สามหวานไปครับสำหรับคลิปนี้ครับโชคดีมีความสุขอย่าเจ็บอย่าไข้คือเก่าแล้วครับบ่าวปุ้ยก้าวว่าสวัสดีครับ จิ้วๆฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้อง แซ่บแล้วเนาะ พี่น้องเอ้ยบ่าวปุ้ยขอขันรายการจากข้าวเด้อพี่น้องมีของดีของตอนมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าแล้วครับผมนี่ครับพี่น้องปลาร้าบองแบบสุกของพ่อน้อยซอยเดิมเด้อพี่น้องเด้อปลาแดกนัวๆครับพี่น้องใส่สมุนไพรหอมๆบ่มีกลิ่นคาวไร้สารกันบูด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เด้อครับเฮ็ดสดใหม่มื้อต่อมื้อพี่น้องซิมแล้วสิติดใจเพียงไหใหญ่ๆไหละเจ็ดสิบบาทพี่น้องสั่งจองซื้อได้เด้อพี่น้องเด้อสนใจสินค้าแอดไลน์แอดพ่อน้อยหนึ่งสองสาม มีแอดน้ำหนานำเด้อพี่น้อง อย่าลืมอุดหนุนซอยพ่อน้อยซอยเดิมให้เด้อครับ